ก็ได้แล้วนะครับได้แล้ว อาดาก็ได้แล้วนะกำลังห่ออยู่นะครับโอ้ ลงคลิปเหรอ
ให้หน่อยค่ะ
โอ้ลงคลิปอยู่นะครับ อาดาแฟมิลี่
ระดาแฟมิลี่ค่ะจ่าเอ็มได้หรือยัง
ได้แล้วกำลังห่ออยู่
เหรอเออยังไม่รู้เลยนะว่าจ่าเอ็มเอาอะไร
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ
เออ้ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เราไปดูเขาห่อโอ้ใส่โบ ใส่โบ โอ้ใส่โบใหญ่ ใส่โบแล้วนะฮะ ของขวัญชิ้นใหญ่ ใส่โบใหญ่แล้วนะฮะนี่สวยงามนะครับ ก็เรารอดูนะรอดูจับสลากนะพรุ่งนี้นะครับจับสลากพรุ่งนี้ก็ป้าแตนก็แจ้งข่าวแล้วนะครับป้าแตนแจ้งข่าวแล้ว ของ YouTube นะครับจะจับ YouTube กับแอดมินนะครับจับกันเอง รับของขวัญกันเองจับกันเองส่วนชาวบ้านนะชาวบ้านจะได้รับ เป็นรางวัลใหญ่นะครับของ FC นะครับที่ ซื้อมาร่วมจับนะครับชาวบ้านจะได้รับรางวัลใหญ่นะมารอลุ้นกัน ว่ารางวัลใหญ่จะเป็นอะไรนะฮะ
ตามจ่าเอ็มนะคะว่าไงจ่าเอ็มป้าแจ้งว่า
ครับ เห็นป้าแจ้งข่าวในไลน์เนาะ รางวัลใหญ่จะเป็นชาวบ้าน
อ๋อ
ที่จะได้รับของ FC รางวัลใหญ่ของ FC
รางวัลใหญ่ที่มาจาก FC
ใช่ครับ
จะให้ชาวบ้านเขาจับ
ชาวบ้านที่มาร่วมงานเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
F F R ซับ FC นะ ของขวัญ FC มีแต่ของใหญ่ๆนะ
ของใหญ่ของใหญ่ได้ยินข่าวมาแล้วของ พี่มานของ ป้าอ้วนอะไรประมาณนี้
ก็น่าจะมีเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะโอ้โห่
นี
ห้ามพลาดนะครับ
ชาวบ้านอย่าลืมนะ
ใครที่อยู่แถวนี้นะมาร่วมงานได้นะครับผม
อย่าลืมมาร่วมงานนะ
พรุ่งนี้เนาะ
จับรางวัลใหญ่วันที่ 23ตอนแรกว่าจะจัดวันที่25แต่ว่าวันที่25นั้นลุงป้า
งานพรุ่งนี้นะครับงานพรุ่งนี้ ติดธุระ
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 ไปส่ง FC ก็เลย
แอดมินกับยูทูบเบอร์นะครับก็จะจับ ได้ของกันและกันนะครับ
ลุ้น
ลุ้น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 นะครับซึ่งเราวันนี้เราก็มาซื้อแล้วไปร่วมนะครับ
แต่ป้าดายังไม่เห็นเลยนะว่าของจ่าเอ็มคืออะไร
ร่วมจับ ของเอ็มไม่ได้อยู่นะเอ็มไม่ได้อยู่ร่วมนะครับเดี๋ยวให้ลุงป้าจับแทนนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าจะส่งของขวัญไว้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้เอ็มก็จะเดินทางกลับ
จ่าเอ็มจะเดินทางกลับแล้วโอ้ไม่ได้ลุ้นด้วยกันเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลุ้นทางไลฟ์สด
เดี๋ยวให้ป้าจับให้
ลุ้นทางไลฟ์สดลุ้นทางไลฟ์สด
ส่วนมากจ่าเอ็มจะมากับดวง
มากับดวงฮะ
ถ้า
ตอนนั้นจำได้ตอนวันเกิดป้ามันเกิดป้านะครับที่นาพ่อใหญ่นิ่มนะ ตอนนั้นจับสลากนะครับเอ็มได้ทองนะครับ ทอง
เอ็มได้ทอง
ของป้า แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้เสื้อเนาะที่เขาจับเสื้อกีฬาสีเขียว
ค่ะ
มาแบบงงๆนะ มาแบบงง
จ่าเอ็มมาพร้อมกับดวงได้เสื้อเลยเสื้อทีมสีเขียวเนาะ
<laughs> มาพร้อมกับดวง ใช่
คนที่อยู่นาจัดแล้ว
<laughs>
แล้วรอบนี้ แต่ถ้าก็รอลุ้นกับชาวบ้านเนาะ
นี่แหละตู้เย็นน่าจะประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวรอดูชิโกเป็นคนไปซื้อ
อ๋อ
ชิโก
คนไปซื้อเนาะว่าจะเล็กหรือจะใหญ่นะคะ
กับคุณตุ๊กกี้นะครับจะไปซื้อของพี่นางมานะส่วนของป้าอ้วนก็รอลุ้นกันว่า ป้าแตนจะไปซื้ออะไรนะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นทอง
เห็นว่าจะไปโกบอน ทีแรกจะให้เอ็มพาไป แต่ว่าเอ็มจะได้กลับช่วงบ่ายก็เดี๋ยวป้าคงให้เปรี้ยวหรือไปกับจิโกก็ได้ รอดู
ถ้าใส่ของเยอะก็น่าจะปุ๊เนาะ เพราะว่า
ต้องเอารถกระบะไปรถกระบะ
ถ้าใส่ของเยอะก็ต้องเอารถกระบะลุงไปแต่รถที่โกนั้นมันจะเป็นเก่งเนาะ
อ๋อรถเก๋ง
บรรจุของได้น้อย ตอนนี้นะคะก็กำลังรอนะคะ
ระหว่างรอกำลังติ
รอทางร้านเขาห่อของขวัญให้นะคะ
ดโบห่อของขวัญติดริบบิ้น
แต่ไม่ได้ยัง
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ใจบอกว่ารอลุ้นนะไม่เปิดเผย
รอลุ้นนะครับ อยากดูไหม นั่นไง ริมสุดอะริมสุดอะ
เนาะ
หม้อเป็นหม้อ
อ๋อ
แจ่วฮ้อนหม้อแจ่วฮ้อนหม้อไฟฟ้า
ถ้าใครจับได้นี่ไปฉลองแจ่วฮ้อนเลยนะ
เอาเดินไปดูเลยเดินไปดูเลยนะ
เดี๋ยวไปดู
ริมสุดขวามือ
อ๋อ นี่เนาะ
ใช่ครับ แน่น ของดีเลยของดีเลย กำไรเลย
โอ้ถ้าใครจับได้แล้วต้องฉลองเลยนะ
ฉลองฉลองต้องฉลอง
ฉลองแจ่วฮ้อนเลยนะเนี่ย
ได้ครับก็รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกัน งานปีนี้ จัด ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่นะครับ 2568 ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับทีมงานเราก็เตรียมของจับสลากจะจัดก่อนนะครับจัดก่อนนะครับลุงป้ามีธุระนะครับเดี๋ยวเราจัดก่อน เดี๋ยวช่วงเขาดาววันปีใหม่เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทางลุงป้าก็จะแจ้งอีกทีนึงนะครับ
โอ้ปีใหม่ก็ต้องมีเขาดาว
แต่เบื้องต้นคือจับของขวัญพรุ่งนี้เนาะมี
แอนได้อะไรมายังไม่เสร็จเลย
ยัง มีงานเลี้ยงด้วยนะพรุ่งนี้มีงานเลี้ยงเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารของชาวบ้านนะครับโอ้อะไรนี่เต็มไม้เต็มมือเลยเนี่ย
โอ้แอนไปเหมาอะไรมา
ซื้อของให้ลูกกิน
อ๋อ
อันนี้ให้จ่าเอ็ม
โอ้ขอบคุณครับ
กลับ
มีของฝากจากเอ็มด้วย
เดินทางกลับ
ขอบคุณพี่แอนนะครับผม
กินข้าวโพดมาประดา
มา
ข้าวโพดอร่อยอร่อยอร่อย
ทุกรอบพี่แอนก็จะซื้อให้ทุกรอบนะพามา เติม
กินข้าวโพดกินข้าวโพดก่อน
ผลไม้รวม เมื่อวานลุงช่างก็เลี้ยงนะครับขวดหนึ่งวันนี้พี่แอนเลี้ยง
ของก็ยังกินไม่หมดเลยครึ่งขวดยังใส่ตู้เย็นไว้อยู่
อยู่ในตู้เย็น
อันนี้ขนมนะฮะ
ยังใส่ตู้เย็นไว้อยู่
เติมพลัง
พอดีซื้อข้าวไว้ให้ลูก
แล้วก็โรเค้กโรนะ
อืมซื้อข้าว ซื้อข้าวเจด้วยจะไปกินหิวข้าวแล้ว
อ๋อ ป้าเดินไปเซเว่นคุณบอกเนี่ย
อืมออกกำลังกายแล้ว
ไกลอยู่บ่ ไกลไหม ไกล
<laughs> ก็พอนิดหน่อย
ออกกำลังกายออกกำลังกายหน้าหนาวหน้าหนาวออกกำลังกายหน่อย
อืม นั่งนั่งนึกว่าจะเสร็จแล้วรีบ
ยัง
อืม
ผู้หญิงห่อแบบสวยเลยพิถีพิถัน
มันก็ยังไม่ห่อเลย
อืม
สวยแล้วของพี่แอนสวยแล้ว
อ๋อเราโชว์
เอาของลูกใช่ไหมนะสองอันนะ
อืม
เฟิร์นกับฟางร่วมจับด้วย คนละชิ้นนะฮะ นาเดียได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อ๋อ
ป้าเอาพัดลมก่อน
อร่อยข้าวโพดอร่อย
อ้าว
อืม
เห็นลูกเขาอยากจับด้วยกินเลย
ครับครับขอบคุณครับ
เห็นลูกเขาเห็นนาเดียมันอยากจับด้วยไง
อืมอืม อืม
ใส่ถุง
อืม
ก็ถามมันบอกว่าที่โรงเรียนเขามีกินเนื้อย่างหมูกระทะมันบอกว่าถ้าจับกลางวันไม่ไป มันอยากรอจับของขวัญ
อืม
ก็เลยบอกว่าเขาจับตอนเย็นดูเลย
อยู่ค่ายก็มีจับนะลุ้นทองลุ้นทองเหมือนกันเยอะ
อืม อืม
อืม
ดวงต้องอาศัยดวงนะปีนี้ต้องอาศัยดวงปีนี้จะได้ดวงจะได้รับโชคใหญ่หรือไม่นะ
อืมเอ้า
มีจับทองนะครับ
ที่ค่ายจ่าเอ็มมีจับทอง
อยู่ที่อุดร ใช่ครับผบ.แกมีทองมีนี่แหละเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
พัดลม ตู้เย็นอะไรทีวีนี่แหละรางวัลใหญ่จะประมาณชิ้น2ชิ้นนี่แหละแล้วก็เป็นทองรางวัลใหญ่สุด ก็รอดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่าย คลิปแน่นอนนะครับมาฝาก FC ลุงป้านะ
ใครเนาะจะได้รางวัลใหญ่เนาะ
อันนี้ใจเอ็มก็ต้องไปจับที่นู่นอีก
จับ อันนี้ฝากลุงจับ ของเอ็มไปจับที่ค่ายวันเลี้ยงฉลองปีใหม่เขาจัดทุกปีจัดทุกปี
อืมอืม
ผู้บัญชาจัดให้ตลอด
น่าสนุกเนาะ
มีหมอลำมีอะไรนี่แหละเต้นกันเฮี้ยวเฮี้ยวหน้าเวที
อาหารเยอะ
ร้องเพลงกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอนะรออยู่นะตอนนี้เสร็จแล้ว2ชิ้นนะฮะของพี่แอนเหลือของพี่แอน1แล้วก็ของเอ็ม1ของป้าดาอีก1นะครับ ก็ต้นคลิปนะครับก็แจ้งข่าวไปแล้วว่าป้าแตนแจ้งข่าวทางไลน์แล้วประมาณนั้นนะ รางวัลใหญ่ของชาวบ้าน เตรียมลุ้นกันว่าใครจะได้รับนะครับใครจะได้รับ ของพวกเราก็จับกันเองในนาแล้วก็เป็นแอดมินของลุงป้านะครับ รางวัลที่เราจับกัน มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับรอดูนะครับห้ามพลาด